อืม
บอกกล่าวหรือแจ้งเจ้าของโฉนดที่ถืออยู่ต่อให้จะจำนองอยู่กับแบงก์ก็ตามนะคะแล้วอีกที่สำคัญคือมาตรา3เขาบอกไว้ว่าสิทธิจำนองอะนะคะคำว่าสิทธิจำนองคือมันแค่เรื่องของสินเชื่อไป แต่ไม่อนุญาตให้ที่ดิน นะคะไปแต่ตอนนี้เขาไปโอนถ่าย ขายทรัพย์กันโดยเอาที่ดินไปด้วยมันผิดตรงนี้อ่ะเขาก็ฟ้องตรงนี้จนศาลแพ่งรับฟ้องแล้วอีกข้อหนึ่งที่ศาลแพ่งรับฟ้องก็คือว่า พระราชกำหนดบริษัทบริหารสินทรัพย์ปี 2541 บอกเอาไว้ว่า ข้อกำหนดนะคะ ทั้ง 13 ข้อ บริหารสินทรัพย์มีหน้าที่บริหารทรัพย์ที่เป็นหนี้เสียสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยหนี้เสียทุกอย่างของลูกหนี้เนี่ยให้บริหารให้ดำเนินการได้เช่นให้ลูกหนี้ที่เป็นหนี้บ้านแล้วผ่อนไม่ได้บริหารสินทรัพย์ ต้องบริหารทรัพย์นั้นให้ทำได้ค่ะให้บริหารต่อไปได้ไม่ให้เจ๊ง
อืม
แต่เขากลับมาใช้ข้ออะไรก็ไม่รู้ที่มาเป็นโจทยื่นฟ้องเราทั้งที่แบงก์อ่ะสมมุติถ้าแบงก์บอกว่าเราผิดนัดหรืออะไรแบงก์ต้องแจ้งแล้วฟ้องเราใช่ไหมคะแต่ปรากฏแบงก์ไม่ใช่เป็นผู้ฟ้อง
อืม
ปรากฏกลายเป็นบริหารสินทรัพย์เป็นผู้ฟ้อง
อืม
ข้อนี้ก็คือผิดค่ะผิดพระราชกำหนดก็คือแบงก์ก็คือบริหารสินทรัพย์ไม่ได้ทำตามพระราชกำหนดบริหารสินทรัพย์ที่ให้อำนาจในการบริหารสินทรัพย์ให้ทรัพย์นั้นเดินไปได้ประชาชนบริหารแล้วก็เดินไปกับทรัพย์ได้หรือเดินไปกับการบริหารนั้นได้ บริหาร สิ่งที่เป็นบริหารสินทรัพย์ได้ใช่ไหมคะแต่ปรากฏเขากลับไปทำหน้าที่นอกขอบข่ายที่ไม่อยู่ในข้อกำหนดของบริษัทบริหารสินทรัพย์เลยก็คือไปเป็นโจทยื่นฟ้อง
อืม
นี่ค่ะอันนี้ก็คือทำให้ศาลรับมี2ข้อนี้ สรุปว่าตอนนี้ศาลแพ่งรับอยู่แต่ล่าสุดนะคะทางคุณหน่องก็มีความหวาดหวั่นว่า <coughs> คุณหน่องคือศูนย์ประสานงานลูกหนี้มีการหวาดหวั่นว่าตอนนี้เนี่ยบังคับคดีจะกลับมาบังคับอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าโควิดหมดไปแล้วจะกลับมาบังคับอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยมองเสนอเงื่อนไขมาให้เรา ทำใบ มอบ ให้เราเนี่ยมอบอำนาจให้เขาในการเจรจาต่อรองนะคะทำใบลักษณะนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามอบหนังสือมอบอำนาจนะคะเป็นหนังสือมอบอำนาจ ให้เขามีอำนาจติดต่อประสานงานรับทราบนโยบายเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ใดๆกับบริษัทบริหารสินทรัพย์ รวมทั้งปกป้องและรักษาสิทธิประโยชน์ในบรรดาหนี้ของลูกหนี้แทนและจะมอบอำนาจจนเสร็จการ
อืม
นะคะเหมือนกับว่าอันนี้มันก็เป็นการหวังดีค่ะแต่ว่าแต่ตัวเราเนี่ยเรามองว่ามันเหมือนกับก็ในเมื่อทำเรื่องฟ้องไปในส่วนศาลแพ่งรับฟ้องแล้วแต่ไอ้ตัวนี้มันย้อนเข้ามาว่าเหมือนเรา ให้ดิฉันเซ็นยอมมอบอำนาจเพื่อให้ไปประนอมหนี้กลายเป็นประนอมหนี้และไอ้ที่เราฟ้องไปหลานที่เราต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมล่ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นจะย้อนด้วยตัวเราเองโดยที่เราอาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็เลยยังไม่เซ็นก็เลยทำให้ดิฉันตัดสินใจถามพี่สื่อพี่สื่อก็เลยบอกว่าลองแถลงข่าวใหม่อีกครั้งไหมว่าขอความเป็นธรรมด้วยตัวเองเลยเราไม่โทษใครว่าใครทำวิธีนี้วิธีนี้เราไม่มี เอาเป็นว่าเราไม่พูดเพราะเดี๋ยวจะเป็นข้อกฎหมายไปหมิ่นประมาทหรือไปว่าคนนู้นคนนี้เอาเป็นว่าใครช่วยอะไรก็ส่วนช่วยไปแต่เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะวันนี้ว่าขอมาเจรจาผ่านพี่สื่อมวลชนนะคะ ว่า ในฐานะที่ดิฉันเองเป็นผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยอยากจะย้อนเข้าไปต้นเรื่องสาเหตุว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าวอนได้นะคะอยากวอนให้นายกรัฐมนตรีธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงยุติธรรมหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบว่ามันมีลักษณะเคสของดิฉันเกิดขึ้นถึง
อืม
60,000 หลังต่อวันดิฉันไม่ได้พูดเองดิฉันไปสัมภาษณ์ผอ.บังคับคดีนะคะของจังหวัดปทุมธานีมานะคะแล้วก็ไปที่บังคับคดีกลางและอีกหลายจังหวัดอย่างเช่นบังคับคดีไอ้ตรง ห้วยขวางแล้วก็ตรง ศาลรัชดาตรงนั้นเนี่ย วันละ 80,000 หลังหรือบางวันก็เกือบแสนหลัง อันนั้นหนักที่สุดนะคะแล้วรองมาก็คือจังหวัดปทุมที่ถูกขายทอดตลาด ที่ถูกบังคับคดีก่อนค่ะแล้วก็ไปขายทอดตลาดในลำดับต่อมาเพราะว่าไม่มีใครรอดเพราะทุกคนมันเหมือนกับเข่งดักปลาเข้าไปในนั้นแล้วอะค่ะแล้วข้อกฎหมายเนี่ยเราจะไปโทษข้อกฎหมายหรือไปโทษผู้พิพากษาไม่ได้เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เขาตัดสินตามสำนวน